ฝากเพลงถึงเธอ เพลงหวานอมตะมีที่มาไม่ธรรมดา เรียบเรียงคำร้อย ฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา สื่อรักพาเอา รักแห่งสองเราที่ร้างที่ลาลับห่าง อยู่แห่งไหนขวัญใจเจ้าอย่าชัง หากได้ฟังหวังยังคงเมตตา ตอบสัญญารักมากับลม ลมรักเอ่ยจงล่องลอย ลอยรักคืนมาร่วมทาง ฝากนำคำร้อง ผ่านลำคลองท้องทานกว้างไกล อยู่คุ้งแควใด รู้เถิดหัวใจพี่ร้อนดังไฟ เผาร่าง เสกมนต์ขลังให้ฟังไม่จืดจาง จากอารมณ์ระทมดังแก้วบาง แหลกแล้วนางยามรักจางห่างใจ ลมช่วยกระซิบบอก ใจฉันยังมั่นต่อใจ แม้จนชีพมลาย ขอตายแทบตักเธอ ฝากเพลงลอยฟ้า ข้ามภูผา ท้องนาป่าไพร ได้รับยามใด ดลให้หัวใจอ่อนไหวด้วยไฟรักเพ้อ อยู่แห่งไหนให้ใจเจ้าอยากเจอ อยากมาหาพี่ยาที่จากเธอ ใฝ่ฝันละเมอ ขอเธอได้โปรดคืนมา ขอเธอได้โปรดคืนมา นี่คือถ้อยคำจากเนื้อเพลง ฝากเพลงถึงเธอที่ครูวิสาคัญทัพ นักแต่งเพลงกวีชื่อดัง ได้ประพันธ์ไว้อย่างหมดจดงดงามนะครับ เพลงนี้กลายเป็นเพลงไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนอยากแต่งเพลงได้เพราะๆอย่างนี้บ้าง ในส่วนของผู้ฟังคอเพลงต่างก็ยกให้เพลงนี้เป็นเพลงดังอมตะที่ยังครองใจตั้งแต่ได้ฟังครั้งแรกเมื่อวัยเด็กหรือหนุ่มล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นเพลงชั้นครูที่เข้าไปอยู่ในใจและความทรงจำของใครหลายคน เห็นได้จากมีคนนำมาขับร้องใหม่มากมาย เช่น ฝนธนสุนทร ธันวาราศีธนู พงศิษฐ์คัมภีร์ มนต์สิทธิ์คำสร้อย อรวีสัจจานนท์ เต๋าภูสินทร์ สิงห์เท่าสราวุธ เป็นต้น ผู้ขับร้องต้นฉบับเพลงนี้คือสนธิสมมาตร นักร้องที่เคยมีคนให้ฉายาว่าทูลทองใจอีสาน เจ้าของน้ำเสียงในเพลงดัง เช่น ลูกทุ่งคนยาก ออกพรรษาที่เชียงคาน ด่วนบขส.เป็นต้น หากเรา นั่งหลับตาฟังถ้อยคำและทำนองเพลงนี้จะเห็นว่าถ้อยคำก็งดงามได้อารมณ์เห็นภาพในส่วนทำนองเล่าก็อ่อนหวานเศร้าสร้อยโหยหาสอดรับกันและในทางฉันทลักษณ์ก็มีคำสัมผัสนอกสัมผัสในดูลึกลงไปอีกจะเห็นว่าเป็นการขึ้นต้นเพลงที่เขียนว่าเรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบาเป็นการขึ้นต้นที่จั่วหัวมาแล้วชวนให้ผู้ฟังอยากฟังต่อเคลิบเคลิ้มไปกับถ้อยคำและเรื่องราวว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรอันนี้มองในแง่ของคนเขียนเพลงนะครับทั้งหมดนี้บรรจุอยู่ในแค่ประโยคไม่กี่ประโยคในเพลงนี้คอเพลงลูกทุ่งแท้ๆน้อยคนจะไม่รู้จักเพลงนี้ครูวิสาคันทัพผู้แต่งเพลงนี้เคยเขียนถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ไว้ว่าเพลงฝากเพลงถึงเธอเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนากำกับการแสดงโดยสุรศรีผาธรรมพระเอกคือปิยะตระกูลราชซึ่งเพลงประกอบหนังบางส่วนเป็นของครูพงศักดิ์จันทรุขาและแอดคาราบาวเพลงของครูวิสาก็มีหลายเพลงในหนังเรื่องนี้ที่นำมาทำใหม่แล้วได้รับความนิยมเช่นเพลงรักที่อยากลืมออนซอนเดย์เป็นต้นตอนนั้นผมเพิ่งกลับออกมาจากป่าใหม่ๆหลังจากไปอยู่มาร่วม4 ปีผมเช่าแฟลตดินแดงอยู่สุรศรีมาหาและชักชวนให้แต่งเพลงประกอบหนังของเขาผมถามถึงนักร้องเขาบอกว่าชื่อสนธิสมมาตรเราเลยคุยกันเป็นเรื่องยาวเพราะช่วงสนธิร้องเพลงโด่งดังผมอยู่ในป่าไม่มีโอกาสได้ฟังซุ้มเสียงสนธิเลยแล้วเขาก็พาตัวมาให้รู้จักร่ำสุรากันร้องเพลงสดๆให้ฟังจนผมซึมซับลึกซึ้งตีเนื้อเสียงสนธิแตกจำแนกลีลาอารมณ์เพลงได้เรียกว่าเสียงเขาช่ำเต็มอยู่ในหัวใจผมคิดว่าซึมซับเอาน้ำเสียงและทางเพลงของสนธิไว้ได้หมดขณะเดียวกันก็อ่านขาดถึงความต้องการของสุรศรีว่าอยากให้สร้างสรรค์เพลงออกมาแบบไหนงานเพลงส่วนใหญ่ของสนธิเป็นงานเพลงในแนวที่เรียกว่าลูกทุ่งอีสานเพลงของเขาส่วนมากแต่งโดยสองครูคือครูพงศักดิ์จันทรุขาและครูสุรินทร์ภาคสิริเรียกว่ารู้ทางกันดีผิดกับผมซึ่งเป็นมือใหม่จริงๆใช้เวลาปั้นเวลาฟัดกับเพลงนี้อยู่ไม่นานนักก็สำเร็จครูวิสาเล่าว่าพิถีพิถันกับคำร้องอยู่ไม่น้อยก็ได้ผลงานที่พออกพอใจครั้งหนึ่งครูลบบุรีรัตน์บรมครูเพลงลูกทุ่งศิลปินแห่งชาติก็เอ่ยปากชื่นชมและชื่นชอบเพลงนี้กับครูวิสาโดยครูลบก็เพิ่งทราบว่าเพลงนี้ครูวิสาเป็นคนเขียนครูวิสาเขียนเล่าไว้ในหนังสือว่าต้องนับว่าเป็นเพลงที่สมบูรณ์มากรักมากเพลงหนึ่งและภูมิใจอยู่ลึกๆท่อนแยกเพลงนี้ที่ร้องว่าลมช่วยกระซิบบอกหฤทัยเป็นตอนที่ผมนึกสาใจและขำอยู่คนเดียวที่ตอนแต่งเพลงนี้ไปเกี่ยวร้อยเอาเมโลดี้ของเพลง Sad Lisa ของแคท สตีเวนมาประสานหลอมรวมเข้ากับทำนองลูกทุ่งได้อย่างดูงามผมว่าเมโลดี้ตรงนี้มันหวานหวิวหวามดีครูวิสากล่าวทิ้งท้ายท่านผู้ฟังลองไปค้นหาและฟังเพลงนี้ดูนะครับหมายถึงเพลง Sad Lisa ของ Cat Stevens จะพบทำนองดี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 ในเพลงดังกล่าวและมาอยู่ในท่อนลมช่วยกระซิบบอกอย่างเหมาะเจาะกลมกลืนนวลเนียนและไม่ใช่การลอกทำนองอาจจะเรียกได้ว่าเป็นลูกสะเดิดขณะแต่งเพลงที่แต่งแต่งไปทำนองในคลังสมองก็ไหลมาบรรจบเองโดยไม่ได้นึกไว้ล่วงหน้าหรือเจตนาเอาเพลงมาเปิดฟังหมายถึงเอาเพลงต้นฉบับเขามาเปิดฟังแล้วก็หยิบทำนองมาอันนี้เรียกว่าเป็นการลอกทำนองแต่ว่าถ้าขณะแต่งเพลงแต่งไปแต่งไปแล้วทำนองไหลมาเองโดยเราไม่ได้นึกถึงเพลงนั้นล่วงหน้ามาก่อนก็ถือว่าเป็นธรรมชาติจัดสรรให้แล้วในแง่กฎหมายในแง่กติกาก็มีกฎห้ามไว้ว่าห้ามไม่ให้เพลงมีทำนองเหมือนกันเกิน7โน้ตอันนี้เป็นหลักตายตัวสำหรับใช้เป็นกติกาตัดสินว่าเป็นการลอกทำนองหรือว่ามีความคล้ายกันในทางทำนองหรือไม่และในทำนองเพลงนี้ก็มีทำนองคล้ายกันเพียง5พยางค์ฉะนั้นในแง่กฎหมายก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการลอกนะครับในมุมของคนเขียนเพลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่คนเขียนเพลงจะต้องฟังเพลงเยอะๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเวลาแต่งเพลงไปแล้วมันไหลเข้าหากันเองเนี่ยเรียกว่าธรรมชาติจัดสรรแต่ว่าถ้าเกิดธรรมชาติจัดสรรเกิน7โน้ตเนี่ยถือว่าลอกแล้วนะ <laughs> คือมันน่าจะจัดสรรมากเกินไป นี่เป็นที่มาที่ไปของเพลงฝากเพลงถึงเธอที่แสนคลาสสิกอยู่เหนือกาลเวลาเท่าที่พอจะค้นหาได้ขอขอบคุณครูวิสาคันทัพที่ประพันธ์เพลงนี้และบอกเล่าที่มาที่ไปเป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังได้ซึมซับรับฟังและเรียนรู้ขอบคุณมากครับ Huadee Channel ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังทุกการติดตามโปรดช่วยกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสรรหาเรื่องราวแง่มุมดีๆแบบนี้มาเล่าในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ